ครับก็สวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนครับผม พบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าวอนคนศรีสะเกษหรือหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ พามาตลาดพี่น้อง ไหนกันสันเนี่ยก็อยู่บนนี่ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวจะขายเอาอย่างท้ายหอดพื้นดินก็มี ไอ้ละ คนรู้จักหรือเปล่า มีปลาไหลบ่หน่อยข้างใน หน่อไม้
ข้างในเล็ก
หน่อไม้อีหยังวะนี่พี่น้อง จักหน่อไม้อีหยัง ขี้คร้านแกง ผมคนขี้คร้านเฮ็ด อู้ขาเนื้อนี่หลายอีหลี โอ้หางใหญ่เลยนะแม่นะ ทำซุปเนาะแต่ว่าต้องใช้เวลา กว่าจะได้กิน เขียงเนื้อเนาะเขียงเนื้อ เยี่ยมชมเขียงเนื้อ นานๆจะมาทีนึง
นานจะมาทีนึง
ใช่ ไม่ค่อยได้ออก โอ้ยทุเรียนพี่เนาะ ทุเรียน ทุเรียนมาจากจันทน์นะครับ ทุเรียนมาจากจันทน์ แบโลกี่บาทล่ะครับ โลละ120ชะนีอ่ะนะ ครับ
อันนี้ทุเรียนจากที่ไหน นะทุเรียนจากที่ไหน จันทร์ครับ จันทร์ แถวจันทร์แถวระยองมันออก
ไก่ไข่นะครับบ่แม่นไก่บ้าน ไก่ไข่ครับผม โอ้คือไก่พี่น้อง เป็นไก่ไข่105 บาท100ก็พอแล้ว อ่ะได้ไก่ตัวหนึ่งแล้วพี่น้องไก่ไข่บ่แม่นไก่บ้านนะครับแต่ว่ามันเหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวมาเบิ่งเนื้อเนี่ยมันเคียงเนื้อนี่ล่ะ ซื้อไปให้ลูกน้องนะไม่เป็นหยังดอก อันนี้นี่ขีดเท่าไหร่ครับนี่8ฮะ โล80อ๋อ ครับครับ โล80ผมจะซื้อไปให้ลูกน้องอยู่พี่น้องต้นมัน สัก2 โลเดี๋ยวก่อนให้ทายไปก่อนโมยมือถือ โอ้ยคนก็หลาย แต่ก็โควิดเด้อครับนาราก็ระบาดนะ แต่ผมบอกมาก่อนผม save ตัวเองเต็มที่ครับ ผมใส่แมส ผมสิบ่ย่างใกล้คน แล้วก็พอเสร็จจากนี้ผมก็สิขึ้นรถผมก็สิด่างเจล รถผมก็มีเจลมีแอลกอฮอล์อยู่ในรถเรียบร้อย ตลาดสดเนาะพี่น้องเนาะแค่จะมาแนวเด้ออุ้ยปลาหมึกตัวใหญ่แฮงครับ ใหญ่มาก อย่าง90 โล90บ่หรือว่าต้น นี้ประมาณ6 โล ปลากระพงแดง ตัวใหญ่ เหลืองงามพี่น้องไก่ทอด